กันเลย ใช้ชื่อกับเพจจริงเดี๋ยวยายจะเตือนไว้เด้อ พอพอไปพิมพ์สนใจกับเพจเราจะสั่ง เรารู้ว่าเพจนั้นเป็นเพจจริงที่เราจะสั่งอ่ะมันเพจจริง แต่เราไปพิมพ์ว่าสนใจปุ๊บ ไอไอเพจปลอมมันจะทักข้อความเรามา ถูกหรือแพงไปซื้อกินเองเลยยายตายอย่าไปสั่ง ก็จะสั่งให้ไว้ให้ทางบ้านไง ไม่ได้สั่งกินเองไงโดนหลอกกันเยอะ อืม พอพอเราไปพิมพ์ว่าสนใจเนี่ย creator ทั้งหลายที่เปิดโหมดมืออาชีพระวังไว้เด้อเนี่ยพอเรายายไปพิมพ์ว่าสนใจปุ๊บเพจจริงเขายายยังไม่ได้ทักมาเลยนะเพจจริงยังไม่ได้ทักมาเลยไอ้เพจปลอมมันทักมาในคอมเมนต์เรานะไม่ใช่ในคอมเมนต์ที่เราไปเพจ ในคอมเมนต์ที่เราไปทักว่าสนใจในเพจจริงนะมันจะมาในคลิปเรา มันจะมาในคลิปเรา มันจะมาคอมเมนต์ในคลิปเรา มันจะมาบอกว่าเออช่วยทักหาที่ค่ะติดต่อไม่ได้เนี้ยอืมแล้วชื่อมันก็เหมือนกันโปรไฟล์มันเหมือนกันเด้เลย แต่ว่าชื่อมันจะของจริงมันจะไม่มีเว้นวรรคของปลอมมันจะมีเว้นวรรคเออหนูก็โดนเหมือนกันขยาย เออเนาะ เดี๋ยวนี้มันน่ากลัวจริงๆคุณพัชรีบันสวัสดีค่ะ คุณออนบอกที่หลังจ่ายปลายทางอย่างเดียวเลยยายอยู่บ้านยายก็จ่ายปลายทางอย่างก็คือระมัดระวังอย่างมากเลยค่ะคุณออนระมัดระวังอย่างมากเลยแต่ยายรู้ว่าเพจนี้เขาไม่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 รับปลายทางแต่เพจนี้ยายก็รู้ว่าเป็นเพจจริงมันอยู่แถวบ้านเพจนะมันอยู่แถวบ้านยายเราก็รู้จักดีอยู่แถวบ้านยายเขาไม่ใช่เพจปลอมแต่มีคนมาปลอมเพจต่ออีกทีนึงอ่ะเออนั่นแหละ มันมันเนียนมากมันทำเหมือนกันมากเลยพอเราโทรพอเราส่งไปมันมีการบอกว่าเออยายกดไปดูโปรไฟล์ไม่มีอะไรเลยไอเราก็ยังไม่เอะใจอีกนะ บอกว่าเออเออ ใช่เพจจริงหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยไปถามว่าใช่เพจจริงใครจะไปบอกว่าไม่ใช่ค่ะ <laughs> ไอเราก็โง่โง่มาบอกใช่จ้ามีเพจเดียวจ้าว่าอย่างเงี้ยเพจนี้เพจเดียวเพจอื่นไม่ใช่นะโอนบัญชีนี้บัญชีเดียวบัญชีอื่นไม่ใช่นะมันก็บอกมาอย่างนั้นอีกแม่ เดี๋ยวนี้มันน่ากลัวคุณคำหนึ่งว่า ยายไปสั่งที่ TikTok ช่วงนี้สั่งทุเรียนของชุมพรอุ้ย TikTok ยายยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยสักอย่างหนึ่งมีแต่เขากดตะกรงกดตะไคร้ TikTok ยายยังไม่เคยเลยนะเดี๋ยวให้มันน่ากลัวเดี๋ยวนี้มันน่ากลัวนะยายต้องระวังใช่ถ้าอยากกินให้น้องเอ็มไปซื้อให้ยายพรกินอืมก็จะซื้อเยอะๆไงซื้อแบบว่าจะจะให้เขาสั่งไอ้นั่นซื้ออย่าแล้ววันนั้นซื้อห้ากิโลแบบแกะแบบแกะเนาะอันนี้เห็นจากสวนเขาให้เขา แบบแกะสั่งตั้งห้ากิโลให้แช่แข็งไว้ให้ด้วยนะเออเออเพิ่งสั่งไปห้ากิโลอันนี้เห็นเขาจากสวนเขาสวยนะก็อยากลองเห็นเขาโอ้โหเก็บจากสวนก็อยากลองเนาะอยู่ใกล้ๆบ้านเองเพจเนี่ยนะ มันไม่ใช่มันไม่ใช่เออ ให้เพจจริง ตบกะโหลกสักฟาด ก็ไม่กล้าบอกเพจจริงเขาเนาะ เพราะเพจจริงเขาก็ออกมาเตือนน่ะ เอ่อ คุณออน เพจจริงเขาก็ออกมาเตือนว่ามิจฉาชีพเยอะมากเลยนะ เออ เขาก็ทำอะไรไม่ได้หรอกนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เตือนอยู่นะ เราก็เลยไม่กล้าไปอะไร จริง ๆ ยายก็สั่งไปต่ออีก สั่งไปอีก สั่งไปรอบ สอง คือทีนี้สั่งเพจจริง <chuckles> ทีนี้สั่งเพจจริง รู้ว่า พอรู้ว่าโดนหลอกก็เลยไปสั่งเพจจริง ผลไม้น่าทานเยอะเลย คุณกฤษบอก ยายผลไม้หลายอย่างน่ากิน ทุเรียนชุมพรกิโลละ ร้อยสามสิบเก้า สั่ง ทานแล้วอร่อยมาก อืม ยายก็ ยาย จริง ๆ ทุเรียนเนี่ยยายจะสั่งแบบ เอฟ ซี เหมือนกันแหละที่เรารู้จักกันว่า เออ ไว้ใจเนาะ ทุเรียนยายก็เคยสั่ง สั่งแบบโอน คือสั่งคนที่ไว้ใจอะนะ เพจ ที่เป็น เอฟ ซี ของเรายายก็สั่งบ่อยนะ แต่ว่าอันนี้น่ะแค่เห็นว่า เออ มันอยู่ใกล้ ๆ บ้านเรา จริง ๆ เขาก็เพจจริงนั่นแหละ แต่มันมีเพจปลอมเข้ามาน่ะ โทรเข้าสิ ซิว่าครั้ง ครั้งให้เรายืนยันตัวตน โทรเข้า สิบ กว่าครั้งให้เรายืนยันตัวตน บอกว่า อือ อือ สวัสดีค่ะยาย แซ่บ ๆ นะ จ้ะ สวัสดีจ้ะ <chuckles> เจอเขา เจอโดนหลอกฝน <chuckles> สั่งทุเรียนที่บ้านเจอเพจปลอมหลอกไปเสียงั้น <chuckles> ฉลาดมากยาย ทั้ง ๆ ที่เป็นคนไม่รู้จักโอนเงินนะเนี่ย พอมารู้จักโอนเงินโดนหลอกเสียแล้ว เออ ไม่ต้อง ไม่ต้องซื้อแล้วแหละ <chuckles> อืม อืม พอมารู้ พอมา พออะไรนะ พอมารู้จักโอนเงินทีนี้โดนหลอกเลย เข็ดเลยทีนี้ เข็ดไปนานนะ <chuckles> ไม่ได้ ไม่ได้ไลฟ์สดนาน เอฟ ซี ยายหายไปไหนหมดเนาะเนี่ย <clears throat>